ตอบคำถามเม้นนี้นะครับ เอียงเครื่องประมาณไหนเวลาสักนะครับ ผมเอียงเครื่องประมาณ 45 องศานะครับ ไม่ได้สักเป็นแนวตรงนะครับ แล้วก็ตวัดไปทิศทางเดียวกันนะครับ สักความเร็วให้ balance ไฟเครื่องกับมือให้ balance กัน มือไม่เร็วเกินไปนะครับ ไฟช้าคือให้ smooth อะไฟแรงนะครับ มือต้องเร็ว ไฟช้ามือต้องช้านะครับ ตรงนี้ต้องใช้การฝึกฝนนะครับ หาความ balance ระหว่างความเร็วมือกับความเร็วเครื่องนะครับ เข็มที่ใช้ 15 นะครับ RM รหัสเข็มโค้ง แล้วก็สีเนี่ยก็ dynamic ทั่วไปนะครับ ไฟอยู่ที่ 6.5 ในการทำงาน stroke เครื่องตัวนี้ 4.2 นะครับ งานนี้ก็เป็นงานต่อเติมจากช่างท่านอื่น ลูกค้ามีเส้นมาอยู่แล้ว ผมก็มาลง background ให้นะครับ เป็นงานพัดนะครับ ไล่ shading ดำกลางอ่อนนั่นแหละนะครับ ส่วนการไล่ shading เนี่ยเทคนิคของผมก็ มันก็เทคนิคทั่วไปนะสำหรับพื้นฐานนะครับ เป็นการลงสีที่เข้มก่อนนะครับ แล้วก็ปูสีเข้มตวัดความจางมานิดนึงเพื่อเรารับสีกลางนะครับ สักสีกลางเสร็จก็สีกลางเนี่ยไปหาสีอ่อนให้มันประกบกัน ให้มันเป็นชิ้นงานเดียวกันอ้ออีกหนึ่งอย่างนะครับ เทคนิคของผมที่ผมใช้ประจำก็การสักเนี่ยผมจะสักไม่ได้ขยี้มากนะครับ ก็แล้วแต่ช่างมันใช้ได้หมดนะทุกคน ผมจะสักลักษณะการ ทะแยงนะครับทะแยงมุมซ้ายขวาเข้าหากัน คือสักเนี่ย ทะแยงบ่อยอะเป็นรูปกากบาทให้สีมันมาประกบกันอะทุกคนสังเกตในภาพนะครับ ผมจะทะแยงเครื่องให้สีเนี่ยมันมาประกบกันเป็นรูปกากบาท อันนี้งงไหมดูนะผมจะทะแยงบ่อยทะแยงซ้ายขวามุมซ้ายขวาคือตวัดสีให้เข้ารวมๆกันอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยลักษณะนี้เลย ผมจะไม่ได้ขยี้มากนะส่วนใหญ่แล้วผมจะแช่ แช่แล้วก็ตวัดขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ไม่ได้ขยี้มากนะครับ เพราะว่าไฟของผมมันค่อนข้างแรงเนาะ 6.5 แรงปะรู้สึกว่าก็ติดง่ายอยู่นะ ไฟระดับการลงสีลงเงาพัดต่างๆเนี่ยอันนี้ผมว่าใช้ประสบการณ์ด้วยรู้ทักษะเบื้องต้นก็ดีนะครับ ไปศึกษาหลายๆช่างแล้วก็ลองมาฝึกดูแต่ที่จริงอ่ะการลงเงาลงพัดเนี่ยใช้ประสบการณ์นะครับ ใช้การฝึกฝนบ่อยๆฝึกบ่อยๆฝึกหนังเทียม หนังคนจะออกมาดูดีเหมือนช่างแบบระดับโปรเนี่ยมันก็ต่อเมื่อเราทำมันแล้ว 100 ครั้ง 1,000 ครั้งอ่ะมันถึงจะเข้าใจตกตะกอนรายละเอียด detail ต่างๆ มันรายละเอียดเยอะนะครับ การผสมสี การใช้สีเฉดไหนนะครับ การใช้น้ำยา mix สีน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ท่าในการสักก็สำคัญนะครับ ขยี้แล้วสีมันติดไม่ดีนะครับ ถ้าสักมันไม่ได้นะครับ สีมันลงเนื้อนะครับ ไม่ได้เต็มที่เท่าที่เราขยี้นะครับ ขยี้ประมาณนี้สีลงเนื้อนิดหน่อยนะครับ หรือว่าขยี้ประมาณนี้สีลงเนื้อดีนะครับ มันอยู่ที่โหรายละเอียดเยอะนะครับ อยู่ที่สีข้นไปหรือเปล่า สีจางไปหรือเปล่า อันเนี้ยก็สำคัญในการลงสีลงพัด อันนี้รายละเอียดต้องขยี้นะต้องฝึกหลายๆรอบ 100 รอบ 200 รอบ 300 รอบ ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราจะทำงานได้สนุก ตรงนี้ทำงานได้สนุกได้ง่ายขึ้นเลย ในการลงเงาลงพัดลงสีอะไรพวกเนี้ยนะครับ ผมก็เข้าใจแหละระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้โปรนะครับ ก็ยังศึกษาไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ สนุกนะการ การศึกษาแล้วก็ตรงนี้มันท้าทายผมมากๆเลยนะแล้วก็ผมเป็นคนที่เปิดรับทุกอาจารย์เลยนะครับไม่ว่าใครจะสอนมาเนี่ยผมเก็บมาเลยนะครับแล้วก็เอามาแชร์เฉพาะในคลิปนะในชีวิตจริงนะผมไม่ได้มาแชร์กันแบบนี้นะไม่กล้าพูดเท่าไหร่แต่ว่าในคลิปนะรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง นะครับเท่าที่ผมไปศึกษาไปเรียนรู้มานะครับประมาณนี้สำหรับงานนี้นะใครที่ชื่นชอบงานสักจากร้านผมนะร้านอยู่อุดรธานีกลางเมืองเลยใครชื่นชอบผลงานลองปรึกษาราคาก่อนได้นะครับติดต่อมาทาง Inbox TikTok ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปครับ